คุณผู้ชมคะคงไม่ผิดนะคะอาสากู้ภัยเนี่ยใช้คำว่าหนักกว่าการเผชิญเหตุก่อนหน้านี้ก็คือการฟื้นฟูหลังจากนี้ที่ต้องอาศัยระยะเวลาที่ยาวนานเหมือนกันในการฟื้นฟูค่ะวันนี้ภาคเหนือหลายจังหวัดแม้จะคลี่คลายแล้วค่ะอย่างจังหวัดเชียงรายเองยังคงต้องเผชิญปัญหากับโคลนด้วยเหมือนกันคือหลายคนได้รับผลกระทบหนักคิดไม่ตกนะคะเพราะว่าการจัดการดินโคลนไหลมาทับถมบ้านเรือนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเวลานี้ยังจัดการได้ไม่เต็มที่ส่วนหนึ่งก็มาจากกำลังคนด้วยนะคะรวมถึงเครื่องจักรที่ยังไม่เพียงพอบางจุดหน่วยงานรัฐและเอกชนก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปเคลียร์เส้นทางการจราจรได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมลองดูภาพมุมสูงกันนิดหนึ่งนะคะในพื้นที่ประสบภัยใกล้ๆกับด่านข้ามพรมแดนอำเภอแม่สายยังคงเห็นสภาพดินโคลนที่ตกค้างจำนวนมากเลยนะคะโดยเฉพาะถนนค่ะก็ส่งผลให้ประชาชนยังไม่สามารถเข้าบ้านเพื่อไปสำรวจความเสียหายและจัดการดินโคลนได้นะคะ ชุมชนถ้ำผาจมไปจนถึงตลาดสายลมจอยวันนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเร่งเข้าไปช่วยเหลือนำโคลนออกจากพื้นที่ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของถนนพหลโยธินเป็นจุดที่มีดินโคลนท่วมสูงที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นชุมชนแรกที่รับน้ำมาจากแม่สายโดยตรงค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนและชุมชนแดงเหมืองแดงฝั่งนี้ได้รับผลกระทบหนักเหมือนกันนะคะต่างกันที่สภาพของดินโคลนจะเหลวเนื้อดินละเอียดการเข้าพื้นที่เนี่ยต้องใช้การเดินเท้าซึ่งค่อนข้างยากลำบากมากค่ะทีมข่าวเข้าไปสำรวจทางชุมชนเกาะทรายจุดนี้ก่อนน้ำท่วมเนี่ยเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะคะมีร้านค้าจำนวนไม่น้อยเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต่างจากเมืองร้างบริเวณที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวมีรถยนต์รถจักรยานยนต์จำนวนมากจมอยู่ใต้โคลนผู้ประสบภัยก็พยายามจะเข้าไปนำรถจักรยานยนต์ออกมาซ่อมแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะว่ามันหารถไม่เจอค่ะหลายคนเนี่ยก็ลงทุนรวบรวมเงินเพื่อจ้างรถแบ็คโฮมาตักดินเพื่อจะหาทรัพย์สินของตัวเองนะคะคนในพื้นที่สะท้อนปัญหาการจัดการดินโคลนว่ามันยังค่อนข้างทำได้ช้าอยู่เพราะขาดกำลังคนขาดเครื่องจักรด้วยค่ะจึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือและที่สำคัญคือต้องการให้เปิดเส้นทางการจราจรให้ได้ค่ะ
วันที่9เอารถมาฝากไว้ที่หลังโรงแรมวังทองตรงนี้ทีนี้ก็สายน้ำมันมาไวมากเลยมาปั๊บที่แรกนี้ก็รถเก๋งอีกคันหนึ่งก็เอากลับไปแล้วเหลือมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ที่ติดอยู่นี้ประมาณ30กว่าคัน30ครับ ของลุงคันหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ คุยกันว่า30กว่าคันเนี่ยต้องรวมกันจ้างแมคโครเล็ก เคลียร์ดินออก แล้วก็เฉลี่ยกันออกตกคันละเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้
ต้องจ้าง
ต้องจ้างครับ
แล้วเทศบาลตอนนี้ช่วยอะไรหน่วยงานรัฐเข้าไม่ถึงช่วยไม่ถึง
มันเยอะมากอะครับ เดี๋ยวนี้ก็ อุ่นใจหน่อยหนึ่งเห็นรถทหารมาเยอะอาจจะมาช่วยได้มั่ง
ตอนนี้ลำบากก็คือการสัญจรนะครับผมและดินโคลนครับผม โอเคผมรู้อยู่ว่าตอนนี้ ภัยพิบัติมันเป็นวงกว้างแม้แต่หมู่บ้านอื่นที่ไม่เคยโดนก็โดนด้วยพวกผมรอมา8 วันแล้วถ้ามีความหวังวันไหนที่เขาจะมา ขุดดินเกลี่ยถนนช่วยเอาดินออกจากบ้านให้พวกผมบางส่วน ได้จะดีมากครับตอนนี้